สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้อยู่กันที่บทที่ สิบสอง เรื่องเงินและบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับชั่วโมงนี้ใช้หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มสองของสสวทนะครับให้เรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ แบบฝึกหัด สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง การอ่านและการเขียนบันทึกรายรับรายจ่าย สาม นะครับเขาก็จะมี ข้อมูลให้เราดังนี้นะครับก็คือวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้วตาบันทึกข้อมูลเพื่อนำไปเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายดังนี้นะครับข้อมูลก็จะมีวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบสาม นะครับแม่ให้เงิน หนึ่งร้อย บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ ซื้อขนม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ซื้อก๋วยเตี๋ยว สามสิบห้า บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบสาม ช่วยย่าทำงานบ้านได้เงิน ห้าสิบ บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ซื้อน้ำผลไม้ปั่น สิบห้า บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ซื้อสมุดวาดเขียน สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ครับจากข้อมูลตรงนี้เขาต้องการให้นักเรียน ทำเป็นตารางบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับของแก้วตานะครับนักเรียนก็ มาเขียนตารางลักษณะนี้นะครับ ก็คือเริ่ม วาดตั้งแต่นี้เลยแล้วก็เขียนชื่อตารางครับ บันทึกรายรับรายจ่ายของจุดๆเราก็เติมไปว่าบันทึกรายรับรายจ่ายของ แก้วตานะครับเติมคำว่าแก้วตานะครับ ต่อมาวันที่วันที่เท่าไหร่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็มาเติมให้หมดเลยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นอันเสร็จชื่อตารางนะครับทีนี้ก็มาเติม ข้อมูลตามที่เขากำหนดนะครับก็คือหัวตารางก็จะมีวันเดือนปีรายการรายรับหน่วยเป็นบาทรายจ่ายหน่วยเป็นบาทคงเหลือหน่วยเป็นบาทนะครับก็มาเริ่มแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบสาม นะครับ รายการแรกก็คือแม่ให้เงิน แม่ให้เงินนะครับแม่ให้เงินหนึ่งร้อยบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ครับเป็นรายรับรายจ่ายครับนักเรียน เป็นรายรับนะครับเราก็เติมหนึ่งร้อยบาท ศูนย์ศูนย์สตางค์ตรงรายรับนะครับส่วนรายจ่ายแดดนะครับ คงเหลือก็คือยังไม่ได้ใช้อะไรก็เหลือหนึ่งร้อยบาทศูนย์ศูนย์สตางค์เหมือนเดิมนะครับ รายการที่สองคือซื้อขนม เอามาเติม กี่บาทยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ คำว่าซื้อขนมนี่เป็นรายจ่ายรายรับเราจะเด็ดนะครับ จ่ายไปยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ก็มาเติมในช่องรายจ่ายนะครับคงเหลือคงเหลือเท่าไหร่ก็คือเอาหนึ่งร้อยบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ตั้ง ลบด้วยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ผลลบก็จะออกมาเป็นคงเหลือของละของช่องนี้นะครับก็จะเหลือเงินอยู่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ต่อมารายการที่สามคือซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ คำว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นรายจ่ายนะครับ รายรับเราจะแดดนะครับจ่ายไป สามสิบห้าบาทศูนย์ศูนย์สตางค์แล้วก็มาเติม สามสิบห้าบาทศูนย์ศูนย์สตางค์นะครับคงเหลือคือเอาคงเหลือด้านบนตั้งลบด้วย คงเหลือด้านล่างนะครับ ผลลบก็จะคือ สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสามนะครับรายการ แรกของวันนี้ก็คือช่วยย่านะครับ ช่วยย่าทำงานบ้านได้เงินนะครับ แสดงว่าเป็นรายรับนะครับเราก็มาเติมช่องรายรับนะครับรายรับคือห้าสิบบาทศูนย์ศูนย์สตางค์นะครับรายจ่ายก็ใส่เครื่องหมายแดดนะครับ คงเหลือคือเอาคงเหลือด้านบนบวกกับรายรับก็คือห้าสิบบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ครับ สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์บวกกับห้าสิบบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ก็ จะเป็น เก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ รายการต่อมาคือซื้อน้ำผลไม้ปั่นนะครับก็มาเติม ซื้อน้ำผลไม้ปั่นนะครับเป็นรายรับรายจ่ายครับนักเรียน รายจ่ายนะครับรายรับเราจะแดด จ่ายไปสิบห้าบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ คงเหลือเท่าไหร่ก็คือเอาคงเหลือด้านบนตั้งลบด้วยรายจ่ายก็คือสิบห้าบาทนะครับผลลบก็คือ เจ็ดสิบเก้าบาท ห้าสิบสตางค์นะครับรายการสุดท้ายก็คือ ซื้อสมุดวาดเขียนนะครับ คำว่าซื้อสมุดวาดเขียนเป็นรายจ่ายนะครับรายรับเราจะแดด จ่ายไปสิบบาทห้าสิบสตางค์ คงเหลือเท่าไหร่ก็คือเอาคงเหลือด้านบนตั้งลบด้วยรายจ่ายก็คือสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับผลลบก็คือ หกสิบเก้าบาท ศูนย์ศูนย์สตางค์นะครับเป็นอันเสร็จนะครับ ครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็จะให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่สองร้อยสี่สิบห้านะครับ ให้เรียนทำลงในสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์ของแต่ละคนนะครับก็คือเริ่มเขียนวันที่แล้วก็ เขียนข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเขียนตารางด้านล่างข้อมูลนะครับสำหรับคุณครูที่ทำแทรกไว้อย่างนี้ก็คือ มันไม่สามารถต่อด้านล่างได้ถ้าต่อด้านล่างมันก็ต้องไปเพิ่มชีต PowerPoint อีกหน้าหนึ่งนะครับซึ่งมันจะไม่เห็นข้อมูลนะครับครูก็เลยแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งนี้เป็นข้อมูลฝั่งนี้เป็นตารางบันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตานะครับที่เราต้องตอบ เวลาเรียนตอบก็เริ่มเขียนข้อมูลเสร็จแล้วก็มาเขียน บันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตาต่อด้านล่างนะครับ แล้วก็ตามนั้นเลย เขียนลงมาตามตามครูเลย ทำลงในสมุดนะครับย้ำอีกรอบสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์ของแต่ละคน เมื่อเรียนทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปผลงานของเรียนส่งลงในอัลบั้มรายวิชาคณิตศาสตร์ของแต่ละห้องเรียนครับ สำหรับชั่วโมงนี้ใครไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยอะไรก็แอดไลน์มาถามครูที่ไลน์ส่วนตัวนะครับชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ